สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีพี่ฮาร์ดแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่วง Dietitain Talk เหมือนเดิมเนาะอันเอ่อหลายๆคนอาจจะแอบเห็นหัวข้อแล้วว่าวันนี้เรามาในส่วนของใยอาหารแล้วก็โรคเบาหวาน จริงๆหลายๆคนก็คงได้ยินคำว่าใยอาหารน่ะค่อนข้างสำคัญต่อร่างกายแต่จริงๆแล้วอ่ะยังช่วยในผู้ป่วยเบาหวานด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันช่วยยังไงหรือว่าต้องทานยังไงให้เหมาะสมเดี๋ยววันนี้เราให้พี่ฮาร์ดเล่าให้ฟังระหว่างนี้ถ้าใครเข้ามาก็แวะมาทักทายกันได้นะคะเดี๋ยวให้พี่ฮาร์ดเล่าให้ฟังกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับผม ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันในหัวข้อนะครับใยอาหารนะครับแล้วก็เบาหวานนะครับว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับโดยอย่างแรกนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของใยอาหารก่อนนะครับว่าใยอาหารเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับแล้วก็มีประโยชน์อะไรนะครับผมครับผมตัวใยอาหารนะครับก็คือตัวส่วนประกอบนะครับที่เป็นกากใยนะครับที่มาจากพืชผักผลไม้นะครับแล้วก็ธัญพืชต่างๆนะครับโดยส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ไม่ถูกย่อยโดยลำไส้ของมนุษย์นะครับจึงทำให้ถูกขับออกมาผ่านทางอ่าระบบการขับถ่ายของร่างกายอย่างเช่นอุจจาระนะครับผมซึ่งตัวอ่าไฟเบอร์นะครับผมอ่าทางสสสนะครับก็จะมีข้อแนะนำนะครับในการบริโภคอยู่นะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยควรรับประทานผักผลไม้นะครับอย่างน้อย สี่ร้อย กรัมต่อวันนะครับเพื่อให้ได้ไฟเบอร์หรือใยอาหารที่เพียงพอนะครับซึ่งถ้าเรานะครับได้รับใยอาหารที่เพียงพอต่อวันนะครับมันก็จะทำให้เรานะครับลดความเสี่ยงในการเกิดโรคในกลุ่มโรคติดต่อไม่เรื้อรังหรือว่าโรค เอ็น ซี ดี ได้ด้วยนะครับโดยประโยชน์ของตัวใยอาหารนะครับหลักๆของเขาก็คือจะมีช่วยในเรื่องของการป้องกันการท้องผูกนะครับป้องกันมะเร็งลำไส้หรือว่าจะเป็นการอ่าเสริมตัวพวกของแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียดีในลำไส้ของเรานั่นเองครับโดยตัว
อืม อืม
ยอดผักผลไม้นะครับที่มีไฟเบอร์สูงๆเลยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันดีนะครับอย่างเช่นพวกถั่วธัญพืชผักแล้วก็ผลไม้นั่นเองครับ
อืมถ้าช่วงไหนใครที่แบบว่าเหมือนไปทานหมูกระทะเยอะเนาะก็อย่าลืมทานผักคู่ไปด้วยก็จะได้ปรับสมดุลให้ระบบขับถ่ายดียิ่งขึ้นเนาะ
ใช่ครับผมอันนี้ก็เป็นทริคดีๆจากน้องจิ้งเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวเองก็เคยทำเหมือนกันนะครับว่า
อ่า เออ
เวลาไปกินชาบูหรือว่าพวกปิ้งย่างต่างๆนะครับแล้วก็จะ
อืม
แนะนำให้ตักผักเพิ่มมาเยอะๆด้วยนะครับเพื่อให้ทานคู่กันได้นะครับ
อ่าเสริมไฟเบอร์กันหน่อยเนาะอ่าเดี๋ยวให้พี่ฮาร์ดดูจริงๆแล้วเหมือนตัวไฟเบอร์เนาะเขาก็จะมีแบ่งประเภทเป็นสองแบบเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวให้พี่ฮาร์ดเล่าให้ฟัง
ใช่ครับผมครับผมโดยหน้าต่อไปนะครับเราก็จะพูดถึงอ่าชนิดของไฟเบอร์นะครับผมซึ่งไฟเบอร์หรือใยอาหารนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะครับโดยชนิดแรกนะครับก็คือตัว อ่าที่เรียกว่า soluble fiber นะครับ หรือว่าเส้นใยแบบละลายน้ำนะครับ ซึ่งตัวของเส้นใยแบบละลายน้ำนะครับ เขาก็จะมีข้อดีนะครับ ในเรื่องของช่วยในการชะลอนะครับ การดูดซึมคอเลสเตอรอลนะครับ หรือว่าน้ำตาลนะครับ ในระบบหลอดเลือดของเรานั่นเองครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะทำให้สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของระดับไขมันในเลือดสูง หรือว่าตัวระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ ซึ่งตัวไขมันชนิดแบบอ่าขอโทษนะครับไอตัวเส้นใยแบบละลายน้ำมันก็คือก็จะสามารถช่วยเราได้นั่นเองครับผม
อืม
โดย แล้วก็ชนิดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวเส้นใยแบบไม่ละลายน้ำนั่นเองครับ ซึ่งตัวเส้นใยแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นใยที่อ่าจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับทำให้ร่างกายของเรานะครับ ขับถ่ายได้ดีขึ้นนะครับทำให้ไม่ท้องผูกนั่นเองครับผม
อืมอ่ะอย่างนี้ให้เราให้แบ่งดีกว่าว่าต้องควรเป็นแบบไหนเป็นละลายน้ำหรือว่าไม่ละลายน้ำแนะนำเป็นแบบไหนบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วนะครับ เราก็จะแนะนำอ่าเส้นใยทั้งสองแบบเลยนะครับ เพราะว่าไอ้เส้นใยทั้งสองแบบเนี่ยก็จะมีประโยชน์ที่ต่างกันออกไปนะครับ เราก็จะแนะนำให้ทานอ่าไฟเบอร์ให้เพียงพอหรือว่าผักผลไม้นะครับ เพื่อเราเนี่ยจะได้รับเส้นใยทั้งสองแบบนี้ให้เพียงพอ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยครับผม โดยอ่าตัวเส้นใยละลายน้ำนะครับ ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะพบอยู่ในพวกเมล็ดเจียนะครับ มันเทศนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว flaxseed บรอกโคลีหรือว่าข้าวโอ๊ตนะครับ ถ้าเป็นผลไม้นะครับ ที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นส้มลูกพรุนหรือว่าจะเป็นถั่วแดงนั่นเองครับ
อืมอืม
ส่วนตัวเส้นใยแบบไม่ละลายน้ำนะครับ ก็จะพบอยู่ในพวกซีเรียลนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นโฮลวีตต่างๆนะครับ เป็นข้าวโพดนะครับ ถั่ว แล้วก็ยังมีตัวเผือก แล้วก็มีข้าวสาลีด้วยครับ
อืมอ่ะจริงๆแล้วซีเรียลที่กินกันตอนเช้าคือได้ไฟเบอร์เหมือนกันแต่อันนี้ก็ต้องระวังในส่วนของพวกน้ำตาลเนาะที่เขาอาจจะ add เพิ่มมาอันนี้ก็พยายามพลิกฉลากกันก่อนเนาะแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
เลือกทานเป็นมากขึ้นโอเค
ครับผมเพราะว่าการอ่านฉลากโภชนาการก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่นะครับผม
มาในส่วนของอ่าแล้วจริงๆแล้วใยสำคัญเอ่อใยอาหารนะคะสำคัญต่อร่างกายของเรายังไงบ้างคะ
ครับผม คือใยอาหารนะครับ จากข้อมูลของศูนย์เบาหวานศิริราชนะครับคณะแพทย์ของศิริราชพยาบาลนะครับ
อืม
ก็จะบอกข้อดีนะครับของใยอาหารนะครับ ไว้หลายๆข้อเลยนะครับ อย่างข้อแรกนะครับก็คือช่วยกระตุ้นในเรื่องของการทำงานของระบบลำไส้นะครับ ทำให้เราเนี่ยมีการขับถ่ายที่เป็นปกตินะครับ ข้อสองนะครับ ดูดซับสารก่อมะเร็งที่ปนมากับอาหาร และขับออกมาทางอุจจาระนั่นเองครับ ข้อสามนะครับ ลดการดูดซึมไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ ก็จะเป็น อ่า ข้อที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อของเราในวันนี้นะครับ เพราะว่าใยอาหารเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดูด ดูดซึมน้ำตาลนะครับ ในกระแสเลือดให้ช้าลงนะครับ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งประโยชน์ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ได้ประโยชน์สำหรับผู้ที่อ่า มีปัญหาในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดสูงหรือว่าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนั่นเองครับ
อ่าใครที่แบบกำลังเอ่อมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ก็พยายามลองทานผักให้มากขึ้นเนาะแต่จริงๆแล้วถ้าเอ่อในการทานใยอาหารที่ผิดวิธีหรือว่ามากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็ยังมีข้อเสียข้อเสียของมันเป็นยังไงบ้างคะพี่ฮาร์ด
ครับผมส่วนในเรื่องของข้อเสียของตัวใยอาหารนะครับก็จะมีอยู่บ้างอยู่บางประการนะครับอย่างข้อแรกเลยครับก็คือตัวใยอาหารเนี่ยครับถ้าเรารับประทานมากจนเกินไปนะครับก็จะทำให้เกิดแก๊สในลำไส้นะครับทำให้รู้สึกไม่สบายท้องได้นะครับแล้วก็ข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของอ่าการได้รับปริมาณเกลือแร่ไม่เพียงพอนะครับ โดยเขาจะมีปริมาณ บอกไว้อยู่นะครับว่าใยอาหารนะครับถ้าเรารับประทานมากเกินกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมต่อวันนะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะไปขัดขวางการดูดซึมของวิตามินและเกลือแร่บางชนิดได้ครับผม
อืมเหมือนถ้าทานผิดวิธีทานมากเกินเนาะก็จะส่งผลเสียกลับมาต่อร่างกายของเราเช่นกันอย่างนี้มีปริมาณที่แนะนำต่อวันแล้วก็วัยไหนควรทานยังไงบ้างไหมคะ
ครับผมซึ่งปริมาณใยอาหารที่แนะนำต่อวันนะครับสำหรับวัยผู้ใหญ่นะครับที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับก็จะแนะนำปริมาณใยอาหารนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัมต่อวันนะครับ ส่วนถ้าเป็นวัยเด็กนะครับก็จะควรได้รับปริมาณใยอาหารนะครับที่ ต้องการเนี่ยอยู่ที่อายุจำจำนวนอายุนะครับ ในหน่วยปีนะครับบวกไปอีกห้านะครับอย่างตัวอย่างเช่นนะครับ เด็กที่มีอายุห้าปีนะครับก็ควรจะได้รับใยอาหารเนี่ยเท่ากับสิบกรัมต่อวันนั่นเองครับ
อืมอันนี้เด็กๆหลายคนอาจจะไม่ชอบกินผักมีทริคมีทริคให้เด็กๆเขาทานผักได้มากขึ้นไหมคะ
ก็อันนี้นะครับก็ต้องอยู่ที่ผู้ปกครองเลยนะครับว่า
อ่า
อาจจะเริ่มสอนน้องๆให้กินผักได้ อ่า ไวขึ้นหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะมี อ่าตัวเลือกของอาหารที่มีผักอยู่ในหลายๆเมนูนะครับหรือว่าเอาไปทำอาหารหลากหลายนะครับก็จะทำให้เด็กๆเนี่ย
อืม อืม
ไม่เบื่อแล้วก็ทานง่ายขึ้นด้วยครับผม
อ่าก็คือจริงๆเมนูที่มีผักมันแอบแฝงแบบแอบแฝงไปให้เขาได้เนาะทำเป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหรือว่าอะไรอย่างงี้อ่าทางร้านเราก็คือมีอาหารเหมือนกันที่เป็นแบบว่าเสริมใยอาหารเน้นๆเลยเนาะเป็นเมนูไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ครับผมซึ่งต่อไปนะครับก็จะพูดถึงเมนูแนะนำนะครับของร้านต้นกล้าฟ้าใสของเรานั่นเองครับผม
อืม
โดยวันนี้นะครับเราก็จะพูดถึงสามเมนูนั่นเองครับโดยเมนูแรกนะครับก็คือเมนูผัดมะระหยกบุษราคัมนะครับซึ่งเมนูนี้เนี่ยนอกจากจะมีไฟเบอร์ที่สูงแล้วจากผักนานาชนิดนะครับ
อืม
ตัววัตถุดิบหลักของเรานะครับก็คือตัวมะระนั่นเองครับซึ่งตัวมะระเนี่ยก็จะมีคุณสมบัตินะครับที่ช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับผม ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือว่าควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอยู่นะครับ แล้วก็เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูแกงป่าเทมเป้นะครับที่จะมีทั้งสมุนไพรหลากหลายชนิดแล้วก็มีทั้งผักและเทมเป้นะครับที่มีใยอาหารที่สูงด้วยครับผม
อืมอ่ะจริงๆตัวผัดมะระหลายๆคนอาจจะกลัวมะระขมแต่จริงๆแล้วเรามีตัวฟักทองใส่คู่ไปด้วยเนาะก็จะได้ความหวานอ่อนๆนิดๆจากฟักทองทำให้ทานง่ายมากขึ้นด้วย
ใช่ครับผม
อ่า
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่เราจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นอ่าหนึ่งในเมนูแนะนำหรือว่าเมนู signature ของทางร้านต้นกล้าฟ้าใสนะครับ ก็จะเป็นเมนูข้าวยำต้นกล้าฟ้าใสนะครับ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยนอกจากจะมีทั้งผักนะครับ
อืม
หลากหลายชนิดแล้วเนี่ย แล้วก็ยังมีธัญพืชที่มีใยอาหารสูงด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีเมนเป็นเมนูที่สีสันสวยงามนะครับ ก็สามารถ ทั้งทานแล้วได้ใยอาหารสูง แล้วก็ยังถ่ายรูปสวยอีกด้วยครับ
อ่าอันนี้เป็นเมนูแบบว่าแนะนำเลยเนาะถ้าใครแบบมาที่ร้านเราแล้วอยากเอ่อยิ่งเริ่มต้นทาน plant based ด้วยแล้วเนี่ยค่ะก็ลองทานที่ข้าวยำนี้ก่อนก็ได้รสชาติเขาจะค่อนข้างทานง่ายเหมือนกันมีความมีความเปรี้ยวจากตัวมะนาวแล้วก็สมุนไพรเยอะมากๆเลย
ครับผม
อ่าจริงๆยังมีอีกหลายเมนูนะคะที่เป็นเมนูของทางร้านแล้วก็ได้ไฟเบอร์เยอะมากๆเพราะว่าว่าเราเป็น plant based ที่ใช้พืชทดแทนเนื้อสัตว์ไปเลยเนาะ
ใช่ครับก็จะมีใยอาหารที่สูงกว่าเมนูทั่วไปอยู่แล้วครับผม
อ่ายังมีอีกหลายเมนูยังไง อืม อ่าก็สามารถสั่งไปลองทานกันได้หรือว่าจะ add Line ของเราเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้เลยก็ได้ถ้าใครสนใจอยากลองดูเมนูเพิ่มเติมนะคะก็สแกนได้ตอนนี้เลยหรือว่าพิมพ์ถ้าสะดวกพิมพ์เป็น
ครับผม
at sign T O N K L A R F A C A I ก็เข้ามาถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะหรือถ้าใครอยากให้แนะนำเมนูแบบว่าอาจจะเป็น low sodium หรือว่าเป็นผู้ป่วยโรคไตผู้ป่วยเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะทางเราก็มีเตรียมไว้ให้เหมือนกันก็ลองเข้ามาคุยกันก่อนได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่าวันนี้พี่ฮาร์ดมีอะไรจะฝากถึงกับพอคนที่กำลังดูแลสุขภาพตัวเองในส่วนของการเป็นเบาหวานอยู่ไหมคะ
ครับผมก็อยากจะให้ทุกคนก็หันมาทานผักกันให้เยอะขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนก็คือสามารถทานเมนูที่เป็นผักอ่ามากขึ้นได้ในทุกคนแล้วก็ในทุกวันด้วยนะครับผม
อ่าก็ดูแลตัวเองกันได้ตั้งแต่วันนี้เลยเนาะแบบว่าไม่ต้องรอป่วยเนาะจริงๆดูแลได้ได้ทุกวันเลยก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาดูกันถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถทักไลน์มาถามได้เลยหรือว่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์คำถามทิ้งไว้ใต้ไลฟ์นี้ได้เหมือนกันเนาะก็ขอบคุณพี่ฮาร์ดมากเลยนะคะที่มาแชร์ความรู้ดีๆกันวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันครั้งต่อไปเนาะ
ครับผมได้เลย
ค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับ